ยินดีต้อนรับกลับสู่ AutoDynstary ช่องที่อัปเดตรถใหม่ล่าสุดเทคโนโลยีล้ำสมัยและรีวิวรถระดับพรีเมียมจากทั่วโลก ถ้าคุณรักรถยนต์รักดีไซน์ใหม่ๆ และอยากรู้ว่าอนาคตรถยนต์จะไปทางไหน ต้องดูคลิปนี้ให้จบเพราะวันนี้เราพามาดูหนึ่งในซีดานที่ถูกจับตามองมากที่สุดแห่งปี นี่คือ Toyota Camry ปี 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่ต้องบอกเลยว่า Toyota ยกระดับขึ้นกว่าที่เคยอย่างชัดเจน ภาพเปิดตัวเริ่มจาก Camry ใหม่ค่อยๆ เคลื่อนเข้ามาในเฟรมและสิ่งแรกที่สะดุดตาคือดีไซน์ภายนอกที่ถูกปรับใหม่ทั้งคันโตโยต้าออกแบบให้ Camry 2026 ดูกว้างขึ้นทรงพลังขึ้นและหรูหรามากกว่าเดิมกระจังหน้าใหม่ถูกแกะสลักด้วยเส้นสายที่คมชัด ดีไซน์แบบตาข่ายดูพรีเมียมและมีพลัง ไฟหน้าเลดทรงเพรียวคมให้ลุคที่เฉียบและมั่นใจ มองด้านข้างจะเห็นเส้นตัวถังที่ไหลลื่นไปจนถึงท้ายรถ สร้างภาพลักษณ์ที่ทั้งสปอร์ตและหรูไปพร้อมกัน และด้านท้ายไฟท้ายดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกทันสมัยและจัดเต็มด้วยโทนแบบอนาคต เข้ามาดูภายในห้องโดยสารแล้วว่าจะยิ่งรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ธรรมดา ภายใน Camry 2026 ถูกออกแบบใหม่เน้นความสบายความหรูและเทคโนโลยีล้ำสมัยวัสดุนุ่มมือถูกใช้ทั่วทั้งคอนโซล แผงหน้าปัดดีไซน์เรียบหรูและใช้งานง่าย ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ 12.3 นิ้วมาพร้อมระบบ Toyota Smart Connect รุ่นล่าสุดทำงานได้รวดเร็วลื่นไหล และตอบสนองไวรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายฟังก์ชันนำทางก็แม่นยำกว่าเดิม หน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัลก็ถูกปรับให้คมชัดและปรับแต่งได้หลากหลาย เบาะนั่งถือเป็นอีกจุดเด่นโตโยต้าปรับปรุงความนุ่มความสบายและพื้นที่วางขาให้กว้างขึ้นโดยเฉพาะผู้โดยสารด้านหลังทำให้เดินทางไกลได้สบายขึ้นกว่าเดิม การเก็บเสียงภายในรถก็พัฒนาดีขึ้น ลดเสียงลมและการสั่นสะเทือนทำให้บรรยากาศภายในดูเงียบหรูและนั่งสบายแบบรถพรีเมียมแท้ๆ หัวใจสำคัญของ Camry 2026 คือเครื่องยนต์ไฮบริดใหม่ทั้งหมดโตโยต้าตัดสินใจยกเลิกเครื่องยนต์เบนซินล้วน และเปลี่ยนมาใช้ระบบไฮบริด 2.5 ลิตรแบบใหม่ที่ให้การเร่งที่นุ่มนวลเงียบกว่าเดิมและประหยัดเชื้อเพลิงอย่างยอดเยี่ยม ทั้งยังเป็นเทคโนโลยีไฮบริดที่โตโยต้าพัฒนามายาวนาน จึงมั่นใจได้ในความทนทานและความเสถียรของระบบ ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือขับทางไกล ก็รู้สึกถึงความเรียบลื่นและมั่นใจได้ทุกจังหวะ ด้านการขับขี่โตโยต้าปรับช่วงล่างใหม่ให้เก็บแรงสั่นสะเทือนดีขึ้น ควบคุมรถได้แม่นยำขึ้นพวงมาลัยตอบสนองดีขึ้นอย่างชัดเจน รถนิ่งและมั่นใจเวลาขับความเร็วสูง และแม้ Camry จะไม่ใช่รถสปอร์ตแต่ความเนียนความนุ่มและความมั่นคงทำให้มันเป็นซีดานที่ขับสบายและมีคุณภาพระดับสูงจริง ๆ ด้านความปลอดภัย Camry 2026 มาพร้อม Toyota Safety Sense 3.0 เป็นมาตรฐานทุกรุ่นรวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถในเลนระบบเตือนการชนระบบเบรกอัตโนมัติกล้องและเซ็นเซอร์ตรวจจับรอบคันที่แม่นยำกว่าเดิม ระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบอ่านป้ายจราจรทุกอย่างถูกปรับให้ฉลาดขึ้นและทำงานเร็วขึ้น เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานจริงอย่างมาก ด้านท้ายรถยังคงให้พื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวางเหมือนเดิม เปิดปากกว้างขนของสะดวกเหมาะกับครอบครัวและการเดินทางทุกสไตล์ รายละเอียดเล็กๆ อย่างบานพับฝาท้ายที่นุ่มขึ้น และการเก็บเสียงที่ดีขึ้น บ่งบอกว่ารถคันนี้ถูกใส่ใจทุกจุดจริง ๆ เมื่อรวมทุกอย่างเข้าด้วยกัน Toyota Camry 2026 ถือเป็นหนึ่งในซีดานที่สมบูรณ์แบบที่สุดของ Toyota ดีไซน์ภายนอกดูพรีเมียมภายในหรูหราเทคโนโลยีล้ำสมัยเครื่องยนต์ไฮบริดประหยัดและแรงพอตัว การขับขี่นุ่มนิ่ง และความปลอดภัยระดับชั้นนำ ถ้าคุณกำลังมองหาซีดานในปี 2026 รุ่นนี้ควรอยู่ในตัวเลือกอันดับต้นๆ อย่างไม่ต้องสงสัย